ปันปันฟาด ดราม่าพุ่งใส่ตั้งใจติดโควิด หวังเงินประกัน ก็กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ หลังจากที่สาวปันปันค่ะ ออกมาแชร์ข้อความในทำนองที่ว่า ตอนนี้ที่โควิดระบาดกันหนักๆตามชุมชนบางแห่ง เพราะว่าตั้งใจติดกันเพื่อเอาเงินประกัน พร้อมเขียนแคปชั่นข้างล่าง ภาวนาอย่าให้เป็นเรื่องจริงเลย คิดกันได้เท่านี้จริงๆเหรอ หลังจากที่สาวปันปันนะคะลงสตอรี่ไป ก็มีคนแคปรูปดังกล่าวมาวิจารณ์กันอย่างมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในโลกทวิตเตอร์พร้อมมองกันในหลายแง่มุมเลยนะคะ ทั้งบอกว่าก็จริงที่คนทำแบบนี้นะ บางก็บอกว่าทำไมโพสต์ข้อความไม่ช่วยเหลือ แล้วยังเหยียดคนอื่นอีก บางก็มาว่าผิดซ้ำซาก ทำแต่เรื่องไม่โอเค ซึ่งมีการโจมตีสาวปันปันอย่างดุเดือดเลยค่ะ และล่าสุดนะคะสาวปันปันก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG Story โดยมีการลงรูปข้อความว่าไม่ตลกด้วยนะจ๊ะ อ่านแคปชั่นข้างล่างนะคะ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าสาวปันปันจะออกมาอัปเดตอะไรอีกไหม